สวัสดีค่ะ ช่องสมุนไพรในเมือง ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทย วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาท่องเที่ยวดูสมุนไพรไทยนะคะ ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมหมอนพพรแพทย์แผนไทยวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะครับลุงนวยคลองเจ็ดนะครับเชิญท่านปราชญ์แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอำนวยสังวานเล็กนะครับก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านจากจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมกับทีมงานนะครับมากับคุณหมอโจ้และทีมงานอีกสองท่านนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพร
ครับ ครับ
ในวัดถ้ำเขาวง
ครับ
ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับเพื่อ
ครับท่าน
ถ่ายองค์ความรู้ตรงนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทางช่อง
ครับ
YouTube ของทีมงานเรานะครับ
ครับ ครับ
คุณหมอพร้อมยัง
พร้อมมากเลยครับ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
วัดถ้ำเขาวง เป็นธรรมสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม ที่อยู่บนภูเขา ลักษณะเป็นศาลาทรงไทยประยุกต์สี่ชั้น สร้างด้วยไม้สักไม้มะค่า ลักษณะพิเศษคือภายในอาคารมีทั้งศาลาวิหาร กุฏิหอระฆัง และโบสถ์ที่สร้างอยู่สถานที่เดียวกัน
แล้วครับท่านผู้ชมต้นแรกนะครับสมุนไพรภายในวัดถ้ำเขาวงนะครับดูกันจะๆเลยนะครับอันนี้สัญลักษณ์อย่างนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับปราชญ์ชาวบ้านแนะนำได้ครับอันนี้ดีปลีนะครับแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยพิกัดยารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องให้คุณหมอโจ้เข้ามาแนะนำเอ้าหมอโจ้ไปไหนมาอธิบายเร็วๆให้ผู้ชมได้รับฟังว่าสรรพคุณพิกัดยาหรือการใช้ตัวยาใช้อย่างไรบ้างเชิญหมอโจ้เลยครับ
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับอันนี้คือต้นดีปรีนะครับที่ท่านปราชญ์อำนวยแนะนำไปนะครับสังเกตที่ใบนะครับใบเขาจะเป็นรูปหอกนะครับอันนี้เป็นไม้ไม้เลื้อยขึ้นตามต้นไม้ใหญ่นะครับส่วนใบอีกแบบหนึ่งนะครับที่เลื้อยลงดินนะครับ ใบที่เลื้อยลงดินเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะครับไม่ใช่เป็นรูปหอกนะครับอันนี้คือดอกดีปรีนะครับเวลาที่มันสุกเนี่ยจะเป็นสีส้มๆนะครับเราใช้ดอกดีปรีเนี่ยรสร้อนนะครับขับลมในลำไส้นะครับแล้วก็ส่วนเถามันเนี่ยรสเผ็ดร้อนนะครับก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือแก้ปวดฟันได้ด้วยนะครับ ดีปรีเนี่ยเราจะเข้าพิกัดยานะครับท่านปราชญ์ชื่อว่าเบญจกูลนะครับ
เบญจกูล
ครับซึ่งฤาษีฤาษีเป็นผู้รวบรวมยาเบญจกูลนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด อ๋อเยี่ยมเลยนี่
บำรุงธาตุ
นี่ตามแพทย์แผนไทยเลยตามตำราเลยนะครับในหนังสือเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวพาไปชมตัวต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวลุงนวยกับหมอโจ้
ครับ
จะพาท่านผู้ชมไปดูว่าตัวต่อไปเนี่ยเป็นสมุนไพรอะไร
ได้ครับท่าน
พร้อมแล้วไปกันเลยครับหมอโจ้
ครับ ครับ
เชิญครับ เจออีกตัวแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นผลไม้โบราณเลยนะครับเริ่มหายากแล้วอย่างนี้นะครับไม่ค่อยมีใครปลูกสมัยเล็กๆเนี่ยผมกินรสชาติหอมอร่อยนะครับแล้วก็เนื้อละเอียดอมเปรี้ยวอมหวานนะครับอันนี้คือมะมะมะพูดนะครับซึ่งมีอยู่ที่ วัดถ้ำเขาวงแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะผลของเขานะครับอันนี้ผลยังดิบอยู่ยังไม่แก่นะครับกล้องลองซูมดูสีเขียวๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีออกลูกคู่เลยนะครับสองลูกแล้วพอแก่สุกแล้วก็จะสีเหลืองๆนะครับกินในช่วงเหลืองๆออกส้มๆอย่างนั้นนะครับถือว่าสุกแล้วเนื้อจะ แข็งละเอียดเนียนรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากนะครับตอนเด็กๆผมกินซึ่งปัจจุบันนี้ก็หากินค่อนข้างยากเลยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับก็สนใจก็ปลูกไว้ได้นะครับรสชาติดีมากๆครับเดี๋ยวพาไปชมตัวต่อไปครับผมเชิญครับ ครับเจออีกตัวแล้วครับท่านผู้ชมภายในวัดถ้ำเขาวงแห่งนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ในพิกัด ตรีผลาเลยครับเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษมากครับอันนี้สูตรตรีผลามีอะไรมั่งตรีผลาว่าพีเพกเสกสมอไทยใส่มะขามป้อมมีสามตัวสามสิ่งนะครับตัวนี้ก็อยู่ในพิกัดตรีผลานะครับอันนี้ชื่อว่ามะขามป้อมนะครับสรรพคุณรายละเอียดพิกัดยาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญให้คุณหมอโจ้อธิบายในรายละเอียดนะครับเชิญครับ
ครับอันนี้คือต้นมะขามป้อมนะครับ ลักษณะใบใบเขาจะเหมือนมะขามทั่วไปนะครับแต่ว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับอันนี้คือลูกอ่อนของมะขามป้อมนะครับจะสีเขียวๆนะครับรสฝาดขมนะครับบำรุงเนื้อหนังให้สมบูรณ์นะครับส่วนเวลาที่แก่แล้วเนี่ยเขาก็จะสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาแก่ก็จะเป็นรสเปรี้ยวฝาดขมนะครับแก้เสมหะติดคอนะครับแก้ไข้เจือลมนะครับอยู่ในพิกัดยาตรีผลานะครับซึ่งดีมากเลยนะครับตัวนี้
ตรีผลา
พิกัดยาตรีผลาใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยนะครับ
ครับครับ
ก็หมอโจ้นะครับก็ได้ อธิบายในสรรพคุณพิกัดยาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่ออันนี้สมุนไพรวันนี้ก็แนะนำเกริ่นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ไหนคุณหมอโจ้
ครับ ครับ ที่ถ้ำพุหวายนะครับ
ถ้ำพุหวายนะครับรายละเอียดเป็นเช่นไรติดตามตอนต่อไปนะครับกับทีมงานพวกเรานะครับ เชิญครับ